ทางด้านที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารกันบ้างครับมีการบูรณะหน้าวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชพบกระเบื้องเก่าลายดาวแปดแฉกคาดอายุกว่า หกสิบ ปีครับ นายนิสิตสวัสดิเทพครับรองผู้ราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยพระเทพรัตนมุนีเจ้าวาดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่ตรวจเยี่ยมชมการซ่อมแซมนะครับอาคารและพื้นทางเดินหน้าวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชเพื่อบูรณะรักษาโบราณสถานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้คงความสวยงามและมั่นคงแข็งแรง ซึ่งการซ่อมแซม พื้นทางเดิมครับเลือกซ่อมเฉพาะจุดที่แผ่นชำรุดทางด้านขวาองค์วิหารพบพื้นชั้นเดิมลายกระเบื้องโบราณคาดว่าอายุกว่า หกสิบ ปีลวดลายดาวแปดแฉกเรียงสลับกับลายเรขาคณิตเป็นลายที่นิยมมากในงานสถาปัตยกรรมดาวแปดแฉกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของทิศทั้งแปดการปกป้องรอบด้านในงานช่างไทยหรืองานกระเบื้องโบราณมักใช้เพื่อเสริมสิริมงคลป้องกันภัยและความรุ่งเรืองการใช้ในบริบทไทยมักพบว่าพื้นกระเบื้องโบสถ์วิหารบ้านเรือนเก่าหรือศาลเจ้านั่นเองครับ
สำหรับการบูรณะกระเบื้องหน้าวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชทางเจ้าหน้าที่ พบว่ากระเบื้องชั้นเดิมลวดลายดาวแปดแฉก น่าจะเป็นแนวทางเดินของหน้าวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชเท่านั้น เนื่องจากห่างออกจากประตูวัด เจ้าหน้าที่ไม่พบแต่อย่างใด และการบูรณะซ่อมแซมกระเบื้องชั้นบนนั้นนะคะ ก็จะทำเฉพาะแผ่นที่ชำรุด เมื่อลอกออกแล้วได้นำแผ่นใหม่มาปิดทับกระเบื้องเก่าไว้แล้ว